อ๋อขยับอีกแล้วนะทุกคนหุ้ยไม่กระตุกด้วยว้ายโอ้ my god ทุกคนดูฮักกี้วักกี้นะคะ
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้เราจะมาทำการทดลองกันอีกแล้วนะคะตอนนี้เราอยู่ใน Roblox Studio นั่นเองนะคะ Roblox Studio คืออะไรคือแบบว่าเวลาใครจะสร้าง map หรือว่าทำ map เนี่ยก็ต้องมาทำในนี้นั่นเองนะเอาแหละเดี๋ยวเราเอาเมือง Brookhaven ออกมาก่อนดีกว่า และพี่นิวก็ได้ search หาเมือง Brookhaven นะคะเราก็เอาเมือง Brookhaven ออกมาเลยนะคะเน่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะเมือง Brookhaven ของเราใหญ่มากๆทีเดียวภารกิจของเราในวันนี้นะทุกคนนะจะบอกว่าเกี่ยวข้องกับ creeper นะคะแน่นอนทุกคนต้องรู้จัก creeper นะที่เป็นตัวละครในเกม Minecraft นั่นเองเดี๋ยวขอ search หาคำว่า creeper ก่อนนะคะ นี่เลยมันก็จะมีตัว creeper ออกมาเพียบเลยนะอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะเลือกเอาตัวไหนออกมาและการทดลองของเราในวันนี้เราจะลองเอา creeper นะคะออกมาสักกี่ตัวดีอ่ะเดี๋ยวพี่นิวนะเอา creeper ตัวนี้ออกมาก่อนนะจะบอกว่า creeper ตัวนี้เป็นตัวที่วิ่งไล่เรานะคะสัก10ตัวแล้วกันนะคะเราก็เอาออกมาสัก10ตัวอ่ะตอนนี้มี4 5 6นะ7 8 9 10แล้วก็จะบอกกับทุกคนว่าไม่อยากเอาออกมาเยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระตุกนั่นเองนะและอีกฝั่งหนึ่งนะอีกฝั่งหนึ่งพี่นิวจะเอา creeper ตัวนี้ออกมา creeper ตัวนี้เป็น creeper ที่ไม่วิ่งไล่คนแต่ว่ามีระเบิดในตัวนะคะลองเอาแบบว่ามาปะทะกันเลยดีกว่าไหมอ่ะแบบว่า10ตัวเท่าๆกันเลยนะและตอนนี้ก็เอาออกมา10ตัวเหมือนกันนะคะอ่ะแล้วเราก็ต้องทำให้มันแบบว่าหันหน้าไปทางเดียวกันดีกว่านะเราขอหมุนตัวให้มันแบบว่าหันหน้าไปทางเดียวกันก่อนนะทุกคนนะคือแบบว่าถ้าเกิดหันหน้าคนละทางเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่ปะทะกันนะเราจะมาดูกันว่าระหว่าง creeper 2ประเภทนี้อันไหนจะเป็นฝ่ายชนะนะคะเดี๋ยวมาฟังกันอีกรอบนึงนะคะจะบอกว่า creeper ฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้คือฝั่งที่วิ่งไล่คนนะแล้วก็ไม่มีระเบิดในตัวส่วน creeper ฝั่งนี้นะคือ creeper ที่มีระเบิดในตัวแต่ไม่วิ่งไล่คนอ่ะแล้วเราก็จะมาดูกันนะคะว่า creeper ฝั่งไหนจะเป็นฝ่ายชนะนั่นเองนะอ่ะมาดูกันลุ้นทีเดียวก่อนอื่นนะคะเราต้องวางจุดเกิดเรานะคะไว้บนหลังคาดีกว่านะเพื่อความปลอดภัยนะถ้าเกิดเราไปอยู่ด้านล่างเนี่ยเราจะหนีไม่ทันเพราะฉะนั้นเราขอวางจุดเกิดไว้บนหลังคาดีกว่าทุกคนนะเดี๋ยวเรามากดเล่นกันดูเลยดีกว่ามาดูกันนะอ่ะตอนนี้พี่นิวก็กำลังกดเล่นแล้วนะคะอ่ะมาแล้วอุ้ยเดี๋ยว สังเกตไหมว่า creeper ที่วิ่งไล่เราอ่ะมันมาทางเรานะคะแสดงว่ามันไม่ไล่ creeper ด้วยกันเองเพราะฉะนั้นพี่นิวก็จะล่อให้มันเนี่ยไปหา creeper ที่ระเบิดนะคะตอนนี้รู้สึกว่ากระตุกเล็กน้อยอ่ะเราจะล่อมันนะมาทางที่แบบว่ามี creeper ระเบิดมาแล้ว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 โอ้โหกระตุกมากกระตุกมากเฮ้ยเฮ้ยไม่ระเบิดด้วยอ่ะทำไมอ่ะเดี๋ยวมันต้องระเบิดดิเดี๋ยวนะมันไม่ยอมระเบิดทุกคนมันเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยเดี๋ยวนะมันต้องระเบิดดิ oh my god มันไปเรียกพวกมาแล้วทุกคนดูดิมันไม่ยอมระเบิดอะอะไรกันเนี่ย oh my god มาแล้วกระตุกด้วยกระตุกด้วยนะคะมีความกระตุกสมมติเราเข้าไปใกล้ดิเราตายไหมเฮ้ยโอเคเรียบร้อยนะคะถ้าเกิดอุ้ยระเบิดโอ้โหเดี๋ยว นี่ไงระเบิดตอนท้ายนะโอ้โหและตอนนี้นะพี่นิวก็เอา creeper ที่มันระเบิดในตัวให้เหลือแค่ตัวเดียวอะสมมติพี่นิวไปใกล้นะคะอ่ะไปใกล้ เห็นไหมมันก็ระเบิดเห็นไหมแต่ว่ามันไม่ยอมทำอะไร creeper ด้วยกันเองอะต่อไปนะเรามาทดลองนี้ดีกว่านะคะนี่ Floppa the Killer นะคะนี่ Floppa the Killer ตัวนี้เรานะคะจะให้ Floppa ตัวนี้นะคะตัวเดียวนะต่อสู้กับ creeper ประมาณ20ตัวโอเคไหมทุกคนนะตอนนี้เราเอา creeper ออกมา20ตัวแล้วนะคะและนี่คือ Killer Floppa นะแน่นอนค่ะทุกคนต้องรู้จัก Floppa แมวป่านะแต่ว่าครั้งนี้มาในร่าง Killer นั่นเองมาดูกันนะคะว่าระหว่าง Floppa แมวป่ากับ creeper 20ตัวใครจะชนะนะคะแล้วเราก็ทำการย้ายจุดเกิดนะคะมาไว้บนหลังคาสถานีตำรวจดีกว่านะคะตอนนี้เมือง Brookhaven ของเราดูปั่นป่วนมากอะมากดเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนดูทุกคนดูอุ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงคือตอนนี้จะบอกว่า creeper ไม่ทำอะไร Floppa นะคะ creeper ไม่ทำอะไร Floppa ทุกคนตอนนี้คือ map กระตุกมากเลยอะและตอนนี้ดูเหมือนว่า creeper นะคะจะช่วยให้ Floppa นะปีนขึ้นมาบนหลังคาด้วยนะคะรู้สึกว่าร่วมมือร่วมใจกันมากเลยอะสรุปว่า creeper นะคะเป็นพวกเดียวกับแมวป่า Floppa นะคะทุกคน <laughs> และต่อไปนะคะเราจะเอา creeper ที่เป็นตัวระเบิดออกมานะคะเหมือนกันออกมา20ตัวเหมือนกันนะคะดูซิว่าถ้าเกิดเป็น creeper ที่มีระเบิดในตัวเนี่ยมันจะระเบิดฟอปป้าหรือเปล่านะคะมาลุ้นกันนะคะว่าฟอปป้าเนี่ยจะตัวระเบิดหรือไม่มาลุ้นกันเลยอ่ะกดเล่นกันเลยดีกว่าตอนนี้นะคะพี่นิวกดเล่นแล้วนะคะจะสังเกตว่าตัวฟอปป้าเนี่ยก็มายืนจ้องเราเลยนะคะคือมันกัดจะเล่นงานเราอย่างเดียวอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะทันมากมันไวมากเลยมันไวมากเลยเฮ้ยมันไวเกินนะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะเราขอเปลี่ยนจุดเกิดดีกว่านะแล้วก็ให้ฟอปป้าเนี่ยวิ่งฝ่าฝูง creeper มานะคะแน่นอนถ้าเกิดเรามาเกิดตรงเนี้ยยังไงซะฟอปป้าเนี่ยก็ต้องวิ่งฝ่าฝูง creeper มาแน่นอนอ่ะมาดูกันนะว่าตัวฟอปป้าจะระเบิดหรือเปล่าอ่ะมากดเล่นกันเลยมาดูกันเลยนะทุกคนนะตอนนี้พี่นิวก็ลุ้นมากๆเลยมาแล้วเฮ้ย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 ไม่ระเบิดเหรอมาแล้วมาแล้วดูดิทุกคนยังโหดเฮ้ยระเบิดแล้วฟอปป้าระเบิดแล้วทุกคนฟอปป้าระเบิดแล้วโอ้โหต้องโดนจังๆต้องโดนจังๆเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วมันมาแล้วว้ายว้ายฟอปป้าฟอปป้าเดี๋ยวฟอปป้าว้าระเบิดไปโอ้ยมันระเบิดแล้วโอเค สรุปนะคือแบบว่า creeper ที่มีระเบิดในตัวสามารถทำลายล้างฟอปป้าแมวป่ามันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว creeper ช่วยด้วย creeper ช่วยด้วย creeper creeper ช่วยด้วย creeper ช่วยด้วยทำไมไม่ระเบิดเรา creeper creeper ช่วยด้วยอ๋อโอเคขอบคุณมาก creeper creeper ขอบคุณมากโอ้โหตอนนี้ creeper เราระเบิดตุ้มตามเลยนะคะสรุปให้เลยแล้วกันนะคะว่า creeper ที่มีระเบิดในตัวเนี่ยสามารถกำจัดฟอปป้าแมวป่าได้นะคะโอ้โหสนุกมากต่อไปนะคะเราจะลบฟอปป้าออกไปนะทุกคนลบไปเลยนะคะเพราะว่าเราจะเอาตัวละครอีกตัวหนึ่งมานะคะนั่นก็คือฮักกี้วักกี้นั่นเองนะโอเคมาดูกันนะคะนี่ค่ะฮักกี้วักกี้นะคะมาดูกันว่า creeper ระเบิดตัวนี้จะสามารถทำลายล้างฮักกี้วักกี้จอมโหดได้หรือไม่และพี่นิวก็เอาฮักกี้ออกมาแล้วนะคะมาลุ้นกันเลยนะทุกคนนี่ค่ะโดยใช้พี่นิวเป็นตัวล่อเหมือนเดิมนะอ่ะมากดเล่นกันเลยเราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะเป็นการทดลองที่เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าพอฮักกี้ออกมาเอ้า ฮักกี้ออกมาทำไม creeper ขยับอ่ะปกติ creeper ที่มีระเบิดในตัวจะไม่ขยับนี่แต่พอฮักกี้ออกมา creeper ขยับแล้วก็ creeper เราไม่ฟื้นคืนร่างเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยว creeper อุ้ยมาแล้ว creeper ขยับแล้ว creeper เดี๋ยวเข้ามานี่ก่อนเฮ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย creeper จัดการมันอุ้ยสรุปยังไงสรุปยังไงอุ้ยเดี๋ยวนะฮักกี้วักกี้เอ้าฮักกี้วักกี้หาอยู่เด้อเดี๋ยวนะ oh my god ดูเฮ้ยเดี๋ยวนะพอเอาฮักกี้วักกี้ออกมาอุ้ยเอาไปแล้วนะร่างแยกแล้วร่างแยก <laughs> เฮ้ยเอาเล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 ยไปเลยจัดการจัดการโอ้โหฮักกี้วักกี้ล้มทั้งยืนล้มทั้งยืนเลยนะคะแสดงว่า creeper เนี่ยเกลียดฮักกี้วักกี้เหรอโอ้โหร่างแยกบอกเลยว่าร่างแยกนะคะแล้วตอนนี้เราขอลบฮักกี้วักกี้ออกไปก่อนดีกว่านะคะตัวต่อไปคือคิสซี่มิสซี่นั่นเองนะคะ มาดูกันเลยนะจ๊ะนี่มาดูกันดีกว่านะคะว่า creeper เนี่ยจะเกลียดคิสซี่มิสซี่เหมือนกับที่เกลียดฮักกี้วักกี้หรือเปล่านะคะโอ้โหลุ้นทีเดียวอะเรามาทำการกดเล่นกันเลยดีกว่านะคะพอคิสซี่มิสซี่ออกมา creeper ขยับเปล่าเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะพอคิสซี่มิสซี่ออกมา creeper เราไม่ขยับเลยนะคะอ้าวอะไรเนี่ยเดี๋ยวสองมาตรฐานชัดๆเลยนี่พวกนายจะไม่ระเบิดหน่อยเหรอระเบิดหน่อยดิเดี๋ยวนี่อะไรกันเนี่ยทำไมพวกนายสองมาตรฐานแบบนี้ oh my god เดี๋ยวจะตายแล้วเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยทำไมคิดเฮ้ยระเบิดระเบิดแต่ว่าอันที่ระเบิดเนี่ยเป็นตัว creeper โอ้โหเรียบร้อยนะคะทุกคนต่อไปนะเดี๋ยวเรามาทดลองกันดีกว่านะคะว่าถ้าเกิดในเมือง Brookhaven เนี่ยมีcreeper ประมาณ100ตัวนะคะจะเป็นยังไงขอเป็นตัวที่มีระเบิดในตัวแล้วกันนะก็มาดูกันว่าจะกระตุกแค่ไหนอะเดี๋ยวขอเสกออกมาสัก100ตัวแล้วกันนะทุกคนนะเอาแหละทุกคนตอนนี้นะพี่นิวก็เอา creeper ออกมา100ตัวแล้วนะคะโอ้โหเยอะมากมาดูกันนะคะว่าจะกระตุกแค่ไหน <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเรานะจะเอาฮักกี้วักกี้ออกมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าฮักกี้วักกี้เนี่ยทำให้ครีปเปอร์ที่มีระเบิดในตัวเนี่ยขยับได้อะมาดูกันว่าจะกระตุกขนาดไหนนะคะ มาก็มี 100 ตัวนะคะละลานตาทีเดียว มาเลยจ้าฮักกี้วักกี้นะจ๊ะ ไปยืนตรงไหนดีอะไปยืนตรงหน้าสถานีตำรวจก่อนก็แล้วกันนะ มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ระหว่างฮักกี้วักกี้1ตัวกับครีปเปอร์ประมาณ 100 ตัว โอ้โห ดูแล้ว map ก็น่าจะกระตุกน่าดูอะมากดเล่นกันเลยดีกว่า มาดูกันว่าครั้งนี้ครีปเปอร์จะขยับไหมถ้าเกิดเจอฮักกี้วักกี้อ๋อขยับอีกแล้วนะทุกคนเฮ้ยไม่กระตุกด้วยว้าย oh my god ทุกคนดู ดูฮักกี้วักกี้นะคะเฮ้ย map ก็ไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่หรือว่ากระตุกกระตุกก็ได้ จะบอกว่าตอนนี้ map ของเรากระตุกสุดๆเลยนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าฮักกี้วักกี้เนี่ยกำลังจะเดินมาทางเรา แต่ว่าพี่นิวเนี่ยขยับไม่ค่อยได้เลยโอ้โหกระตุกมาก แล้วตอนนี้ก็รู้สึกสงสารฮักกี้วักกี้มากเลยนะคะพยายามจะฝ่าฝูงครีปเปอร์มาหาเรามาแล้ว มันมาแล้วว้าวมันมาแล้วทุกคนยังไง ยังไงดีครีปเปอร์ช่วยด้วยครีปเปอร์ช่วยด้วย ดูครีปเปอร์ดิคะโอ้ยร่างแยก โอ้ยล้มทั้งยืนนะคะฮักกี้วักกี้เราล้มทั้งยืนนะคะลาก่อยฮักกี้วักกี้ก็สรุปเลยแล้วกันนะคะว่าฮักกี้วักกี้เนี่ยไม่เป็นที่ชอบใจของครีปเปอร์นะคะพอฮักกี้วักกี้ออกมาทีไรครีปเปอร์เราเนี่ยขยับตัวเฉยเลยนะคะแล้วก็วิ่งเข้าใส่ฮักกี้วักกี้เลยฮักกี้วักกี้นายไปทำอะไรครีปเปอร์ไว้หรือเปล่าเนี่ยทำไมครีปเปอร์ถึงดูแค้นนายจังอะครั้งหน้าจะมาทำการทดลองอะไรใน Roblox Studio อีก ก็ติดตามมาดูด้วยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ เดี๋ยวเรานะลองเอาฮักกี้วักกี้เนี่ยออกมาสัก 5 ตัวแล้วกันนะคะ มาดูกันนะว่าจะยังสามารถสู้ครีปเปอร์ได้หรือไม่นะคะ เอาแหละตอนนี้นะคะก็มีฮักกี้วักกี้5ตัวแล้วนะ แล้วก็ครีปเปอร์100 ตัว map กระตุกสิ้นดี โอเค เราก็ขยับมาหน่อยละกัน มาลองดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง มากดเล่นกันเลยนะคะทุกคน oh my god มาแล้ว โอ้โหระเบิดตุ้มตามระเบิดตุ้มตามนะคะ โอ้โห map กระตุกมากเลย แต่ประเด็นคือยังไงซะฮักกี้ฮักกี้5ตัว ก็สู้ครีปเปอร์ไม่ได้ เดี๋ยวนะทำไมตัวนั้นหัวลอยแบบนั้นน่ะ หัวลอยแล้วนะคะทุกคน <laughs> ฮักกี้วักกี้หัวลอยแล้วนะคะ
I stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting.